ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Everything Art นะครับ ช่องที่เงียบหายเหมือนเจ้าของช่องตายจากนะครับ <laughs> ก็ที่จริงยังไม่ตายหรอกแต่งานมันเยอะนะครับ แล้วก็มาติด The Last of Us อีกเนาะ มันก็เลยทำให้ช่องมันดูเงียบเหงานะครับ ไม่มีอะไรไม่ค่อยรีวิว ไม่ค่อยได้พูดคุยกันเท่าไหร่นะครับ ก็วันเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่อง PS5 นะครับ เนื่องจากผมอะนะครับนั่งเล่นเฟซเฟซอยู่นี่แหละไถไถเฟซอยู่แล้วเจอ เฮ้ย มีบทสรุป PS5 มาแล้วนี่นะว่าราคาน่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันน่าจะหน้าตาเป็นยังไงราคาเท่าไหร่อย่างนี้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเขาเขาสรุปไปแล้วแหละในเว็บไอเพจ I have ซี พี ยู นะครับ เราก็จะมาคุยกันเนาะเรื่องราคาเรื่องอะไรนะครับ ก็ตัว PS5 เนี่ยมันแบ่งเป็น สอง รุ่นนะครับ ก็คือรุ่นที่เป็น PS5 Digital Edition นะครับ ก็คือราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หมื่นสอง หมื่นสามพัน นะครับ ตัวเนี้ยมันจะใส่แผ่นไม่ได้นะอ่าที่เขาบอกมันจะมีทั้งเวอร์ชันใส่แผ่นและไม่ใส่แผ่นนะครับ แล้วก็ตัว สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับแพงอีกร้อยเหรียญอ่ะมันจะใส่แผ่นได้ ซึ่งด้านข้างมันเนี่ย นะครับ มันจะมีรูนะครับสำหรับใส่แผ่นก็คือรู ซี ดี Drive Blu-ray นั่นแหละครับนะครับ ซึ่งแพงอีกร้อยเหรียญนะ แล้วก็ Dual Shock เนี่ยของเขาเนี่ยมันจะราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้า ก็คือประมาณ พันแปดร้อย ถึง สองพัน อ่ะ ผมคิดว่ามาไทยก็จะประมาณ rate นี้นะครับ ตัวชาร์จ ตัวชาร์จเนี่ยพันหนึ่ง นะครับสามสิบเหรียญ กล้อง เอช ดี Camera อันนี้น่าสนใจคำว่า เอช ดี Camera เนี่ยคือมันขนาดไหนผมไม่แน่ใจนะ ผมยังไม่ได้อ่านลงลึกนะครับ เอช ดี Camera ในยุคสมัยเนี้ยผมว่าต่ำๆก็น่าจะ Full เอช ดี อ่ะ นะครับ คงไม่ เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ มั้ง คงเป็น Full เอช ดี นะครับ ซึ่งถ้ามันมาราคาเนี้ยที่ไม่เกิน สองพัน อ่ะ แล้วคุณภาพมันดีอ่ะ ผมว่าโอเคเลยนะราคาเนี้ยโอเคเลยนะครับ โอเคโอเคมากนะ ในมุมมองผมที่ผมใช้ Logitech นะครับ ซี เก้า สองสองศูนย์ นะครับ ตัวหนึ่งก็ สองพันห้าร้อย สามพัน อ่ะ ซื้อเมืองนอกยังราคา สองพัน กว่าบาทอ่ะ ผมซื้อมาแบบให้มันชิปปิ้งผ่านมานะครับ หูฟัง สี่พันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เหรียญ หูฟัง ถือว่าราคาตึงๆนะสำหรับเครื่องเล่นเกมอ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันจะดีแค่ไหนนะครับ ก็โอเคอะก็ถือเรื่องกลางๆอะถ้ามันดีจริงแบบแยกเสียงอะไรจริงก็จริง แต่โดยส่วนตัวผมไม่ชอบหูฟังแบบนี้นะครับ สารภาพว่าผมไม่ชอบหูฟังแบบนี้ เพราะว่าผมเป็นคนหัวโตมาก ใส่แบบนี้แล้วผมหนีบหนีบหัวครับ เจ็บ แล้วผมใส่แว่นด้วยเนี่ย ใส่หูฟังแบบนี้ทรมานนะครับ ผมชอบหูเล็ก ที่มันติดกับจอยมากกว่า แล้วก็รีโมทนะครับ media remote เอาไว้ดูหนังเหรอ ยุคสมัยนี้ media remote ใช้ทำอะไรครับ ใช้ทำอะไรครับ media remote ดูหนังปะไม่เคยใช้บริการดูหนังบน PS สี่ ผมเลยไม่รู้ว่า media remote มีไว้เพื่อทำไมนะครับ อันนี้ไม่ทราบจริงไม่ทราบจริง โหลดหนังดูผมดู Netflix ดูอะไร โอ้ยดู Netflix ไง เพย์มันดู Netflix ได้แต่ไม่เคยใช้ดูนะครับ น่าจะใช้กับ Netflix อ่ะ มันไม่น่าจำเป็นเท่าไหร่สำหรับผมอะจอยจอยใช้แทนได้นะครับ รีโมทไม่จำเป็นเท่าไหร่ ก็โดยรวมมันจะประมาณนี้นะครับ ตามชาร์ตของร้าน I have ซี พี ยู ที่ทำมาเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ภาพเดียวรู้เรื่องจริงนะครับ ผมประทับใจมากร้านนี้นะครับ สรุปง่ายเข้าใจง่ายมากเลยนะครับ แล้วคราวนี้เรามาวิจารณ์เรื่องราคากับสเปค ซึ่งบางคนดราม่ามากในกลุ่ม PS สี่ ก็มีนะครับ ผมก็อยู่กลุ่มแพงไปล้อล็อตสองล้อสลิมนะครับ แพงไป แพงไปสำหรับเครื่องเล่น Blu-ray อืม การ์ดจอตัวแรง ใส่ เอ็ม ทู มาให้แบบวิ่ง แรงมากอะหลักพันอะอืม แพงไป ผมก็คิดนะ อย่าง เอ็ม ทู ตอนเนี้ยถ้าหนึ่งเทราไบต์ตอนนี้มันราคาประมาณ สี่ห้าพัน นะครับ เอ็ม ทู หนึ่งเทราไบต์ผมว่าไม่แพงไปนะหัก เอ็ม ทู หนึ่งเทราไบต์เอาเอารุ่น สามร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย หักไป สี่พัน สี่พัน เหลือ แปดพันห้า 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 นี่เราหัก เอ็ม ทู ออกไปก่อนนะ คุยกันแบบนี้ก่อน คิดแบบง่ายๆเนาะ อ่าเหลือ แปดพันห้า เก้าพัน แปดพันห้า เก้าพัน ซื้อการ์ดจออะไรได้ สองศูนย์หกศูนย์ ประมาณนี้นะครับ แปดเก้าพัน ได้การ์ดจอ สองศูนย์หกศูนย์ เก็บเจ็ดกลางๆเกือบต่ำอ่ะ เฮ้ยไม่ต่ำเนี่ยเขาเรียกอะไร การเล่นเกมสามัญประจำบ้าน ซึ่งรัน สี่ เค ไม่ได้แน่นอน สี่ เค สามสิบอ่ะเขามีไหม เหมือนเหมือนกล้องถ่ายรูปไหม ก็ก็ไม่เนียนอ่ะ ผมไปได้รันได้ที่พันไปสิบหกสิบ Full เอช ดี หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ซึ่งคุณได้แค่ เอส เอส ดี หนึ่งตัว การ์ดจอหนึ่งอัน ถ้าคุณมาประกอบ system คอมพิวเตอร์นะครับ ยังเหลือบอร์ดกับ ซี พี ยู นะ แรมอีกนะ ที่คุณยังไม่ได้นะครับ ซึ่งผมว่าไม่แพงอ่ะ พอหักลบกับเนี่ย ไอ้ราคาหมื่นสองหมื่นห้านี่ไม่แพงครับ เพราะในมุมมองผมนะ ผมว่าการ์ดจอ พี ห้า เนี่ยนะครับ PS5 เนี่ย มันค่อนๆจะไปที่ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ เลยนะ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ สองศูนย์แปดศูนย์ มันอยู่ตรงนั้นนะความสามารถของมันนะมันอยู่ตรงนั้นนะครับ ซึ่งไอ้การ์ดจอ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ สองศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยนะครับ แค่การ์ดนะครับคุณ แค่การ์ดจอนะ มันราคานั่นไง หมื่นห้า นะครับ ให้กดโค้ดอะไรก็ช่างเหอะนะครับ มีแน่ๆ หมื่นห้า อ่ะ กดโค้ดให้ตายเลย เอาให้เก่งเลย หมื่นสี่ นะครับ โอ้โห เห็นไหม พอคุณมองเนี้ยคุณจะรู้สึกว่ามันไม่ได้แพงนะครับ PS5 เนี่ย ถ้ามันมาราคานี้มันไม่ได้แพงเลยนะครับ แค่การ์ดจอคอมตัวเดียวนะ ซึ่งผมผมมั่นใจว่าประสิทธิภาพมันไม่ด้อยกว่าไอ้เจ้านี่แน่นอนหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะครับ ซึ่งด้วย system ของมันอ่ะ มันทำได้ดีกว่าแน่นอน เพราะว่ามันไม่ต้องแบกภาระอย่างอื่นนะครับ มันไม่แพงนะครับ ที่ราคาเปิดตัวราคานี้ไม่แพงเลย ในมุมมองผมนะ ไม่แพงนะครับ ใครซื้อจะซื้อ Day one เป็นคนแรกก็ได้นะครับ โดยส่วนตัวผมก็คงไม่ Day one เพราะว่ายังไม่มีเกม Exclusive ที่ผมอยากเล่นจ๋าๆเลยนะครับ แต่ไม่ Day one แต่ก็ยังจะติดตามแบบต่อเนื่องนะ ดูก่อนว่าล็อตแรกมันชอบมีอะไรแปลกๆล็อตแรกมีหมดนะครับ อาจจะรอล็อตสองล็อตสามนะครับ แก้ไขก่อน ให้คนรวยเขาลองล็อตแรกไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราคุยกันเรื่องสเปคกับราคาด้วยของที่ให้มา ผมว่าไม่แพง ซึ่งข่าวมันบอกมาว่าให้ เอ็ม ทู มาไม่ต่ำกว่า ห้าร้อยกิกอะ เอ็ม ทู ห้าร้อยกิกตอนนี้ก็แค่ตัว เอ็ม ทู นะครับ ประมาณ สองพัน กว่าบาทแหละ ห้าร้อยกิกนะครับ ดีๆก็ สองพัน กว่าบาทแล้วนะไม่แพงนะ สองพัน บวกการ์ดจอเนี่ยก็ หมื่นเจ็ดพัน แล้ว ยังไม่ได้ ซี พี ยู ยังไม่ได้อะไรเลยครับ ในกรณีคุณจะประกอบคอมเล่นเกมนะ เพราะว่าคุณเป็นคนซื้อแผ่นแท้ไง ใช่ไหมครับ ไม่ว่าแผ่นแท้ระบบดิจิตอลแท้เนี่ย ซึ่งส่วนมากเดี๋ยวนี้ไม่มีใครซื้อแผ่นคอมแท้แล้วล่ะ ซื้อดิจิตอลล้วนกัน ถ้าเป็นคนซื้อแท้นะ ราคามันก็ไม่หนีจากเพย์ครับ เกมใหม่ๆอ่ะ ของ Steam ของ Epic ของอะไรอ่ะ ผมก็เห็นราคามันพันขึ้นทั้งนั้นอ่ะ เกม PlayStation เราคุยกันแบบง่ายๆก็ สตาร์ทที่พันห้า พันแปด สองพัน อยู่แล้วครับ พอกันไม่ต่างกันเลยนะครับ เพราะนั้น ไม่มีนัยยะสำคัญถ้าคุณจะประกอบคอมมาเพื่อเล่นเกมเป็นหลัก โดยมุมมองผมถ้าคุณบอกเฮ้ยฉันทำงานด้วยทำงานถ้าคุณ โอเคตัดต่ออะไรก็อ่าไปไปประกอบคอมเล่นก็ได้ครับเชิญไม่ว่ากันนะครับแต่ถ้าคุณจะเล่นเกมแล้วทำงานไม่ได้จ้าอะไร ผมมองว่า ผมซื้อ PS5 มาเพื่อเล่นเกมโดยเฉพาะแล้วผมประกอบคอม ซี พี ยู แรงๆแค่ ซี พี ยู นะ แรงๆอีกสักตัวไว้ render งานก็ได้เอาทำงานก็ได้ ผมว่ายังคุ้มกว่านะดีกว่าผมไปซื้อการ์ดจอ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ตัวเดียวอ่ะมาเสียบคอมอ่ะแล้วผมอดเล่นเกม Exclusive ในเกมเพลย์อย่างเงี้ย เรายอมใช้การ์ดจอ onboard ก็ได้อ่ะแล้วเล่นเกมจ๋าๆมาเล่นที่ไอ้นี่เลยเน้น ซี พี ยู ก็พอ อืมนะครับอันนี้อันนี้แค่ข้อมูลนะไม่ไม่ได้ว่าคนประกอบคอมผิดนะครับหมายถึงว่าถ้าคุณเล่นเกมอ่ะ ราคาที่จ่ายกับของที่ได้อ่ะถ้ามันออกมาราคาเนี้ย ผมว่าโอเคเลย สองหมื่นก็ยังโอเคในมุมมองผมนะราคาสองหมื่นก็ยังโอเคเพราะหนึ่งคือมัน เป็นเครื่องเล่น Blu-ray ในตัวนะครับมันสามารถเล่นเว็บได้เหมือนคอมแหละนะครับดู stream ออนไลน์ซึ่งดู stream ออนไลน์มันก็ไหลลื่นดีมากเลยนะครับ ดีมากเลยด้วยการ์ดด้วย ซี พี ยู ด้วยระบบของมันอ่ะมันก็ดูดีนะครับผมดู Netflix ใน พี เอส สี่ ผมก็ถือว่ามันดูดีนะผมว่ามันก็ดูได้ดีมากเลยและไหลลื่นเลยนะครับ นี่ก็เป็นการให้ทัศนคติเออคำวิจารณ์คร่าวๆเนาะในมุมมองของผมนะตอนที่มีต่อ พี เอส สี่ กับดราม่าที่ว่าแพงจงแพงจังอะไรเงี้ยครับ ผมเฉยๆอ่ะผมว่าไม่แพงผมว่ากลางๆ ถ้าโซนี่ทำราคาได้ อย่างที่ราคาหลุดมาไม่เกิน สองหมื่น ในระบบ ขายแผ่นแล้วไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ในระบบดิจิตอลอ่ะ อืมแล้วเกม Exclusive ดีๆออกมาผมซื้อนะส่วนตัวผมซื้อ ถ้าอยากเล่นเกม Exclusive ผมซื้อเพราะ พี เอส สี่ กับ The Last of Us อ่ะ มันรีดศักยภาพออกมาชนิดที่ว่า ผมรู้สึกว่าตัวผมกำลังเล่น เกม พี ซี ในระดับภาพแบบ หนึ่งพันแปดสิบ หกสิบ เอฟ พี เอส ที่มันใช้การ์ดจอดีๆในการ render เลยนะมันแสงเงา ต้นหญ้าอะไรมันดูดีอะครับมันดูดีมันคุ้มเงินมากนะครับ คุ้มค่ามากแล้วผมก็เล่นจบแล้วแล้วก็ขายแผ่นไปแล้วนะครับว่าผมเป็นพวกงบน้อยนะครับขาดทุน สองสามร้อย พอรีบเล่นรีบจบนะครับ ส่วน มุมมองที่ว่าซื้อแบบ ดิจิตอลดีหรือว่าแบบใช้แผ่นดี ในมุมมองผมนะเอามุมมองผมนะ ผมอะซื้อแบบใช้แผ่น เพราะว่าผมอะขายแผ่นนะครับ ผมรู้สึกว่าการสะสม สะสมอะอย่างคนบอกเฮ้ยฉันรักเกมเนี้ย นะครับ ฉันรักเกมนี้มากเลยฉัน ไม่ขายหรอกเดี๋ยวเผื่อกลับมาเล่นใหม่ ในมุมมองผมด้วยความเคารพนะครับผมอะซื้อแผ่น แล้วผมชอบเกมนี้โอเคผมเล่นผมสนุกกับมัน จบไปก่อนแล้วมันว่าคนเรามันต้องมีช่วงเบรกครับคือจบแล้วไม่เล่นซ้ำอ่ะเบรกเบรกไปก่อน ผ่านไปสักสี่ห้าเดือน สองเดือนสามเดือนค่อยอยากกลับมาเล่นใหม่เออรื้อฟื้นใหม่อย่างเงี้ยถ้าผมจะเป็นคนนี้ ในตอนนั้นราคาแผ่นมือสองอ่ะ มัน drop ลงไปเยอะเลยคุณปึ๊บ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 เดี๋ยวนี้สมัยนี้โดยเฉพาะคนไทยซื้อแผ่นแท้สมัยเนี้ยราคาแผ่นมือสองถูกมากนะครับถูกมาก The Last of Us ยังไม่ถึงเดือนเลย Pre-order พันแปดเก้าสิบ ตอนเนี้ยคุณสามารถหาซื้อได้ใน กลุ่มเฟซอ่ะพันสาม พันสามพันแปดเก้าสิบเท่าไหร่วะเดี๋ยวนะอืม ห้าร้อยอ่ะ ประหยัดไปห้าร้อย ห้าร้อยเลยนะคุณห้าร้อยเนี่ยประมาณ ประหยัดไปยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืมยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ใช่ไหมเออ ถ้าตีแผ่นราคา สองพัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ภายในอาทิตย์เดียวคือถ้าคุณเล่นเสร็จแล้วคุณขายอย่างอย่างผมเล่นขายผมซื้อมาพันแปดเก้าสิบผมขายไปที่พันห้ารวมส่งเลยเอาไปเลยครับพันห้ารวมส่งผมถือว่าผมเล่นเกมสามสี่ร้อย แล้วถ้าผมอยากกลับมาเล่น The Last of Us อีกผมก็แค่อย่าเพิ่งลบ save หรือลบตัวดิจิตอลที่ผม ลงไว้ที่เครื่องใช่ไหมครับ ถ้าผมเข้าใจถูกนะเพราะผมยังไม่เคยทำแบบนั้นแล้วซื้อแผ่นมา install ใหม่ ไอ ดี เดิม save เดิมนะครับมันก็ดึงมานะครับแล้วผมก็กลับไปเล่นใหม่ตอนนั้นผมอาจจะซื้อ The Last of Us มาที่ราคาแค่แผ่นละหกเจ็ดร้อยอ่ะคุณ ซื้อมาเก็บเพราะมันรู้สึกว่าเฮ้ยเกมมันดีอยากเก็บไว้ค่อยเก็บ ตอนนั้นอ่ะผมก็เก็บก็ได้หกเจ็ดร้อยแปดร้อยอ่ะผมว่าไม่เกินนั้นอ่ะตอนช่วงที่ผมอยากรู้สึกว่าอยากเก็บแผ่นไว้ ในเครื่องเนี้ย เก็บไว้ ก็ราคานั้นครับไม่เกินนั้นหรอกผมว่านะครับ Redemption ตอนนี้ก็เท่าไหร่ ไม่ถึงพันนะครับจากพันแปดเก้าสิบที่เขาว่าเกมดีกลับมาเล่นได้เรื่อยก็ไม่ถึงพันคุณขายคุณก็ประหยัดเงินไปสี่ห้าร้อยแหละ ดีกว่าคุณซื้อแล้วถือยาวเก็บเล่นจบแล้วเก็บไว้ มีความสุขเนี่ยผมไม่ใช่คนสไตล์นั้นไง อยากเล่นใหม่ค่อยซื้อกลับมาใหม่ก็ได้ว่าราคามันลงแล้วครับ ราคาแผ่นเกม PlayStation น่ะถ้ามันไม่ใช่มันไม่ได้กลายไปเป็น พี เอส Plus เนี่ยคือไม่ได้ไปกลายเป็นเกมแจกฟรีใน พี เอส Plus เนี่ยราคามันจะถ้าเป็นเกมดีๆนะราคามันจะหยุดอยู่ที่ประมาณเท่าโดยโดยมุมมองส่วนตัวที่ผมเห็นนะ ต่ำพัน ประมาณ ตั้งแต่แปดเจ็ดร้อยอ่ะเจ็ดร้อยถึงประมาณพัน พันเอ็ดอ่าไม่เกินเนี้ย คือเป็นเกมดีมากเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าราคาแผ่นแท้แผ่นมือหนึ่งอ่ะแบบไม่แกะซีลอ่ะจากพันแปดมันจะหล่นมาเหลือพันพันห้าพันสี่ เพราะฉะนั้นราคามือสองมันก็จะต้องประมาณพันพันเอ็ด เนี่ยแพงสุดเลยเกมดีสุดแบบ คนรู้สึกแล้วคุณไม่ต้องแล้วสมัยเนี้ยแผ่นมันไม่ได้ดูหรูหราแล้วว่าดูฟู่ฟ้าแบบ โหยหาเพราะอะไร อย่าลืมว่ามันมี store ดิจิตอลนะครับถ้าคุณลงแดงแล้วคุณหาแผ่นไม่ได้จริงๆอ่ะตอนเครื่องคุณก็เป็นระบบที่มันซื้อออนไลน์ได้ใช่ไหมครับ คุณก็ login เข้าไปซื้อออนไลน์ได้เหมือนเดิม ได้เล่นเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นผมให้มุมมองไว้เนาะ ถ้าใครอยาก save อะรู้สึกว่า save แล้วได้เล่นด้วยได้ save เงินด้วย คุณซื้อแบบแผ่นแล้วขายแผ่นไป แล้วถ้าอยากซื้อเก็บคุณค่อยไปซื้อแผ่นมือสองที่มันราคาตก มาเก็บไว้เล่นมาหลังก็ได้นะครับ เพราะยังไงอ่ะคุณก็สามารถซื้อดิจิตอลกลับมาได้อยู่ดี แล้วกลับมาได้ตลอดนะครับ สังเกตไหม มันไม่โดนถอนออกนะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามถึงท้ายคลิปผมแล้วเนาะสำหรับเรื่องคุย PS5 กันนะครับ สวัสดีครับ